วันที่ 3 พฤษภาคม ค.ศ. 1973 คือวันที่ ชินอิจิ ยามาโมโตะเปิดม่านฉากใหม่ของการเผยแผ่ธรรมไพศาล พิพิธภัณฑ์ศิลปะฟูจิถูกเปิดขึ้น ไม่ใช่เพื่ออวดความงาม แต่เพื่อประกาศว่า วัฒนธรรมคือพลังของประชาชน ในวันเดียวกันนั้น ร่างกายของชินอิจิ ยามาโมโตะอ่อนล้าจากภารกิจนับไม่ถ้วน ไข้ขึ้น เหนื่อยล้าแทบหมดแรง มิเนโกะภรรยาของเขา มองด้วยความเป็นห่วง แต่ชินอิจิพูดกับตัวเองอย่างนิ่งสงบว่า ผมจะไม่ยอมให้ความเหนื่อยมาหยุดการต่อสู้ของผม ที่โทชิมะ ดินแดนแห่งการต่อสู้ของประชาชน สายตาของชินอิจิหยุดอยู่ที่หนังสือหนา สองเล่มบนโต๊ะ ผู้นำโทชิมะอธิบายว่า นี่คือดัชนีธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน ผลงานของยุวชน 108 คน ที่ลุกขึ้นทำในปีแห่งการศึกษาธรรม ยุวชนเหล่านั้นไม่มีงบ กระดาษไม่พอจนต้องตีเส้นเองด้วยมือ กลางวันทำงานค่ำกลางคืนอ่านธรรม บางคนตาแดง บางคนเกือบถอดใจ แต่ยุวชนคนหนึ่ง พูดขึ้นว่า ถ้าไม่ทลายขีดจำกัด นี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่แท้จริง คืนก่อนพิธีถ่ายภาพหมู่ ยังมียุวชน 20 คนทำงานจนถึงฟ้าสาง จนปกหนังสือประกอบเสร็จ ตัวอักษรสีทองบนปกไม่ใช่เพียงชื่อหนังสือ แต่มันคือเหรียญชัยชนะของคนธรรมดา เมื่อชิน อิจิ ยามาโมโตะได้เห็นหนังสือดัชนีนั้น เขาไม่ได้เห็นแค่ผลงาน แต่เห็นอนาคต เขากล่าวว่า นี่คือความสำเร็จทองคำของวัยยุวชน และคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการศึกษาธรรม จากโทชิมะสู่ยุโรป จากอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในลอนดอน ชินอิจิกล่าวอย่างหนักแน่นว่า ที่นี่อาจเล็กที่สุดในโลก แต่คือปราสาทของประชาชน แม้ระหว่างการเดินทางที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ สมาชิกหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา น้ำตาคลอละ กล่าวในใจว่าพวกเขาสวดอธิษฐานทุกวันให้ชิน อิจิมาเยือน และชินอิจิรับรู้ว่าแรงอธิษฐานของประชาชนแข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งใด บทนี้ไม่ได้เล่าเรื่องอาคาร แต่เล่าเรื่องมนุษย์ มนุษย์ธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ มนุษย์ที่รวมพลังจนสร้างปราสาทขึ้นมาด้วยหัวใจ นี่คือบทเรียนของตอนนี้ ยุวชนคือพลัง วัฒนธรรมคือสะพาน และชัยชนะเล็กๆ ทุกครั้งคือการปฏิวัติมนุษย์อย่างแท้จริง